วันนี้ท้องเสียพี่น้องกินอย่างไม่ได้เลยพี่น้อง ซื้อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกที่เป็นซองใน อ่า ใน เซเว่นมาขายพี่น้อง ก็ใส่หมูลงไป เขาก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง เนี่ยค่ะเครื่องปรุงนะคะ ที่เขามีไม่ให้ยายปาก็ไม่รู้ว่าเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไปด้วยพี่น้อง เดี๋ยวป้าซื้อเห็ดเห็ดเข็มมานะคะ ใส่กากหมูลงไปด้วยพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เหมือนมาม่าพี่น้องแต่มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ สำเร็จรูป เด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันพี่น้องนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่า สำเร็จรูปในเซเว่นนะพี่น้องยายปาซื้อบะโหระพามาด้วยนะพี่น้องเดี๋ยวมากินด้วยกันจ้า นะพี่น้อง มากินนำกัน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ใน ในเซเว่นนะ ที่มันสำเร็จรูปแล้วอะพี่น้องยายปาซื้อโหระพานี่มานะจะเอากิ่งเห็นกิ่งเขาอะพี่น้องแล้วใบเขาว่างามนะเห็นกิ่งเขาเดี๋ยวจะไปเสียบพี่น้อง ยายปาชอบกิน เดี๋ยวจะไปเสียบข้างแถวแถวทุเรียนอะ มาลองชิมดูนะฮะ ไม่เคยกินหรอกนะฮะน้ำตกน้ำตกใน สำเร็จรูปเนาะ ในเซเว่น เพิ่งซื้อมากินครั้งแรก อืม มันก็โอเคนะ หมูเนื้อคุณจะใส่คุณต้องซื้อมาใส่เองนะฮะหมูพวกหมูพวกเนื้ออะไรเงี้ยนะฮะ แต่พวกเครื่องปรุงเขามีให้ครบหมดเลยนะฮะ เห็ดคุณจะ คุณจะซื้อมาใส่เอง ส่วนเครื่องปรุงมันมีสำเร็จมาเลยนะฮะ มียัน กระเทียมกระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอมผักชีแห้ง อืม ไม่ได้กินข้าว ไปไปสวน พี่น้อง ไปแวะคุณตาแวะกินกาแฟยายปาก็เลยอืมเห็นไอ้ น้ำที่เขาไม่เคยกินหรอกอะไรน้ำเผือกอะไรน่ะ เผือกเผือกอะไรเขาน่ะนะพี่น้องยายปาก็เลยลองออเดอร์สั่งมากินพี่น้อง กินไปได้ ไม่ไม่ถึงครึ่งกระปุกหรอก ยายปาก็วางไว้แล้วก็เข้าไปถึงในสวนก็ไปช่วยกันทำกับข้าวนะคะ รู้สึกเจ็บท้องกินไปได้ประมาณยี่สิบนาทีอะรู้สึกท้องมันเหมือนบิดนะเจ็บเจ็บท้องแล้วก็บิดบิดอะใจไม่ดี ก็หยุดกิน จนพี่สาวทำกับข้าวเสร็จเรียก คุณตามากินเอ๊ะไม่ไหวละ มันเจ็บท้องมากๆเลยอะไรเงี้ยอยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยใจคอไม่ดีเหมือนคนท้องเสีย แล้วเราไม่ได้กินข้าวอะไรเลยแต่เช้าอ่ะพี่น้องกินแต่ไอ้นั่นอย่างเดียวอะน้ำอะไรน่ะน้ำเผือกเผือกอะไรน่ะ พี่สาว ออกจากห้องน้ำมาคิดว่าโอเคละไปกินข้าวได้สองคำ วิ่งแล้วพี่น้อง ก็เหลือกตะปิ้นเข้าห้องน้ำแย่เลยค่ะ เลยเลิกกินข้าวเลย ชวนบอกบอกกับพี่สาวบอกไม่ไหวละกลับบ้านก่อนยาอยู่บ้านยาไม่ได้พกติดไปเลยนะพี่น้องยาอยู่ยาอยู่บ้านหมดอะ นั่งนั่งรถมาหมดแรงนะพี่น้องเข้าห้องน้ำสี่รอบอะหมดแรงอะให้คุณตารีบพากลับบ้าน หลับมาตลอดทาง เหมือนคนท้องเสีย มาถึงบ้านแล้วกินยาเรียบร้อยแล้วโอ้คุณตาบอกเธอหาอะไรกินไป พอดีแวะเซเว่นนะคะ คุณตาบอกเธอต้องกินอะไรบ้างหรือเปล่ามันยายปาก็เลยซื้อกินอะไรไม่ลงซื้อไอ้พวกมาม่าซื้ออะไรไปกินก็ได้พอดีไปเห็นไอ้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนั่นแหละพี่น้องเออลองซื้อไปกินดูดู ไม่มีโอกาสไปนั่งกินที่ร้านก็ซื้อซื้อแบบสำเร็จแต่มานั่งกินบ้านเอา ไม่มีโอกาสที่จะไปคนเดียวได้นะคุณตาตามเนี่ย ตามแล้วก็เราจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแกก็นั่งมองมันก็ยังไรอยู่นะน้อง อืมแซ่บ ใครลองไปซื้อกินดูไปน้องแซ่บดูเด้